สวัสดีค่ะวันนี้กิ๊กนะคะมาแบ่งปันเทคนิคการยืดโคนดัดปลายวอลลุ่มนะคะหรือยืดล็อกทรงนั่นเองค่ะเคสนี้นะคะลูกค้าเคยยืดผมมาแล้วนะคะ 1-2 ปีนะคะเราก็เริ่มนะคะตัดแต่งทรงผมตามความยาวที่ลูกค้าต้องการนะคะตัดผมตามทรงที่ลูกค้าอยากได้เลยวันนี้ลูกค้าอยากได้ลอนเบาๆนะคะดูเป็น layer ไม่เอาลอนเยอะนะคะเมื่อทำการตัดแต่งทรงผมได้แล้วนะคะเราก็นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูดีท็อกล้างสารเคมีของ3บวกนะคะจากนั้นนะคะทำการบำรุงด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่นะคะแล้วก็ล้างออกนะคะเคสนี้กิ๊กใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของเชฟวี่ตัวใหม่นะคะสูตรผมแข็งแรงผสมเชื่อมพันธะไดซัลไฟด์เอเซนส์ของ3บวกเล็กน้อยนะคะจากนั้นก็ลงน้ำยาได้เลยค่ะเว้นโคนไว้ประมาณ1เซนนะคะแล้วก็เว้นปลายผมที่ผ่านการยืดมานะคะลงน้ำยาไปประมาณ20นาทีนะคะเคสนี้เพื่อนๆเชื่อไหมดูจากในคลิปวิดีโอนะคะเป็นผมที่ค่อนข้างจะแข็งแรงเลยค่ะแต่เซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์ค่ะผมลูกค้ามีสารเคลือบค่ะทุกคนกิ๊กลงน้ำยาไป20นาทีนะคะจากนั้นก็ลงปลายต่ออีก10นาทีความยืดหยุ่นของผมไม่มาค่ะทุกคนการเช็คความยืดหยุ่นนะคะสามารถเช็คได้หลายวิธีเลยนะคะเคสนี้นะคะใช้วิธีการดึงแล้วผมไม่ยืดหยุ่นทุกคนกิ๊กก็เลยถามประวัติลูกค้าใหม่ลูกค้าบอกว่าใช้สีสมุนไพรแบบสระมาค่ะทุกคนงานเข้าเลยค่ะหวีนะคะน้ำยาทิ้งนะคะเมื่อหวีออกมาแล้วนะคะน้ำยายืดได้ดัดได้ของเชฟวี่จะเป็นสีขาวทุกคนแต่เมื่อนะคะหวีน้ำยาออกมาแล้วกลายเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยอันนี้คือสารเคลือบในเส้นผมนะคะทุกคนสีสมุนไพรแบบสระมันจะมีสารเคลือบนะคะมันทำให้สีฝังนะคะทำให้ผมแห้งกระด้างทุกคนนะคะเคสนี้นะคะทำการหวีน้ำยาทิ้งแล้วเติมเข้าไปใหม่นะคะถ้าเพื่อนๆไม่อยากหวีทิ้งนะคะกิ๊กแนะนำสูตรแอคต้าทะลุ3เครือของสารบวกถุงสีม่วงเลยนะคะเคสนี้ทุกคนกิ๊กไม่ได้ถามลูกค้าที่จริงอะถามไปแล้วแต่ลูกค้าไม่รู้จักนะคะว่ามันเป็นที่เปลี่ยนสีผมแบบมีสารเคลือบลูกค้าก็เลยไม่ได้แจ้งค่ะโชคดีมากๆเลยค่ะ <laughs> ที่กิ๊กนะคะหวีน้ำยาทิ้งแล้วเติมเข้าไปใหม่ถ้าไม่งั้นนะคะดัดยังไงก็ไม่ได้ลอนทุกคนเราจะต้องเอาสารเคลือบออกให้ได้นะคะทีนี้นะคะนวดน้ำยาอีกประมาณ 3-5 นาทีแป๊บเดียวทุกคนผมเริ่มยืดหยุ่นแล้วค่ะเมื่อได้ความยืดหยุ่นของเส้นผมแล้วก็นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูดีท็อกล้างสารเคมีอีกหนึ่งรอบทำสปาร้อนด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่เพื่อคืนสภาพเส้นผมให้กลับมาแข็งแรงนะคะจากนั้นก็ล้างผมให้สะอาดทำการเป่าให้แห้งสนิทรีดโคนผมให้ตรงเว้นปลายไว้ม้วนลอนนะคะขั้นตอนการม้วนลอนนำปลายผมจุ่มน้ำนะคะฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนนะคะแล้วก็ใส่ตัวโมเดิร์นเพกตัว B นะคะเป็นเชื่อมปะทะนะคะแกนผมแบบทรีทเมนต์นะคะ ม้วนลอนนะคะ เคสนี้ใช้แค่ 10 แกนเท่านั้นนะคะ ใช้เบอร์ 22 แล้วก็เบอร์ 25 ค่ะ เทคนิคการม้วนลอนนะคะ หวีผมให้เรียบนะคะ ม้วนให้ตึงดึงให้เงานะคะ ทุกคนแค่นี้เองนะคะ จากนั้นก็ใส่กระดาษป้องกันความร้อนนะคะ หรือกระดาษฟองน้ำนะคะ แล้วก็ติดกิ๊บนะคะ เพื่อไม่ให้แกนโดนหนังศีรษะลูกค้านะคะ เวลาเข้าเครื่องดัดนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่ร้อนนะคะ เคสนี้นะคะ กิ๊กตั้งไฟอยู่ที่ 120 องศาเดินไฟ 20 นาทีนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าสารเคลือบอะไรบ้างที่ทำให้ดัดผมออกมาแล้วไม่ได้ลอนนะคะ ตัวที่ 1 สารเคลือบจากสมุนไพร ยาสระเปลี่ยนสีผมสมุนไพรทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรแบบบดนะคะ หรือที่ทำเป็นซองทำเป็นขวดแบบสระมาคือใช่หมดเลย น้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะกอก เคลือบแว็ก เคลือบแก้ว เคลือบเงา เมื่อไหร่ที่ลูกค้ามีการใช้ตัวบำรุงที่มีสารเคลือบมานะคะ เพื่อนๆจะต้องเอานะคะ สารเคลือบออกให้ได้ ไม่งั้นไม่ได้ลอนเลย และอีกหนึ่งอย่างที่มีปัญหาในการดัดนะคะ ทุกคน เคราตินสด และก็ตัวบำรุงที่ลูกค้านะคะ กดสั่งซื้อในตต.ไปใช้กันเองนะคะ เมื่อเราทำการเข้าเครื่องดัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการรีดลบรอยนะคะ กิ๊กใช้สเปรย์น้ำนมของ NW ฉีดไปตรงรอยนะคะ จากนั้นก็รีดเลยนะคะ เมื่อรีดลบรอยเสร็จแล้ว เราก็ลงน้ำยาโกกเลยค่ะ เคสนี้ใช้เป็นโกกน้ำนะคะ ลงตั้งแต่โคนจรดปลายเลย ทิ้งเวลาไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ เมื่อลงน้ำยาโกกครบเวลานะคะ เราก็จะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของ3บวก แล้วก็ตัวบำรุงสปาเคราตินของ3บวกนะคะ ล้างผมลูกค้าให้สะอาดแล้วทำการเป่าให้แห้งได้เลยค่ะ ตัวบำรุงหลังจากการดัดสำคัญมากนะทุกคน การที่ใช้ส่วนผสมของเคราตินนะคะ จะทำให้ผมนุ่มและเงา มีน้ำหนักนะคะ ช่วยให้นะคะ สีงานยืดงานดัดอยู่ทนอยู่นานยิ่งขึ้นนะคะ ก่อนเป่าอย่าลืมฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนด้วยนะคะ วอลลุ่มล็อกทรงเลเยอร์นะคะ สามารถเป่ากระจายได้เลย หรือให้ลูกค้าก้มศีรษะเป่าก็ได้นะคะ เคสนี้นะคะจะเป็นลอนเบาๆนะทุกคนลูกค้าดัดผมครั้งแรกนะคะ ไม่ต้องการลอนเยอะนะคะ เทคนิคการดัดผมของกิ๊กง่ายมากทุกคนอย่าไปทำให้มันยากนะคะทำให้มันง่ายๆได้เงินไวๆนะคะ ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์สามารถสั่งซื้อกับกิ๊กได้เลยนะคะ กิ๊กมีเทคนิควิธีการทำให้สอบถามได้ตลอดเลยค่ะ เมื่อผมเริ่มแห้งแล้วนะคะ เราก็จะใส่ argan oil จับลอนนะคะ ตัวนี้นะคะจะทำให้ลอนกระชับลดความชี้ฟูของลอนนะคะ สามารถแนะนำลูกค้าซื้อกลับไปใช้ต่อที่บ้านได้ด้วยนะคะ จากนั้นก็เป่าต่อให้แห้งสนิทเลย ตัวนี้ซึมเข้าเส้นผมไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะทุกคน และที่สำคัญกลิ่นหอมมากนะคะ วันไหนที่ลูกค้าไม่สระผมสามารถใช้ตัวนี้ใส่ได้เลยนะคะ การดัดวอลลุ่มนะคะ ลอนจะสวยไม่สวยอยู่ที่การตัดผมของช่างค่ะ ส่วนลอนจะเด้งไม่เด้งอยู่ที่การลงน้ำยาเช็คความยืดหยุ่นค่ะ ผลิตภัณฑ์ยืดได้ดัดได้ของ3บวกและเชฟวี่นะคะ สามารถยืดผมตรงถาวรได้ สามารถดัดดิจิตอลได้ สามารถใช้เทคนิค Mix and Match ดัดแบบไม่ใช้ความร้อน ไม่ใช่การดัดเย็นได้นะคะ มีกลิ่นค่อนข้างที่จะหอมนะคะ สามารถสระผมได้เลยทันทีหลังทำนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยืดวอลลุ่มล็อกทรงนะคะ คือได้ลอนนุ่มๆ เด้งๆ เงาๆ แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆช่างคนไหนนะคะ อยากมาเรียนนะคะ กิ๊กก็เปิดรับสอนคลาส VIP นะคะ ตัวต่อตัวผู้เรียนเป็นผู้ลงมือทำเองทุกขั้นตอน สามารถมาเรียนได้ที่จังหวัดชัยภูมิ หรือให้กิ๊กไปสอนให้ถึงที่ร้านได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ ยืดล็อกทรงเลเยอร์ เป่าแห้งจบงาน 100%ลูกค้าน่ารักมากเลย ขอบคุณนะคะ